สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นกก็จะมาเล่าด้านมืดของญี่ปุ่น ในสมัยเอโดะ คศ 1603 ถึง 1867 ประเทศญี่ปุ่นมีการปกครองด้วยระบบขุนนาง มีเจ้าเมืองและซามูไรที่มีอำนาจ ประชาชนทุกคนต้องเชื่อฟังคำสั่งของเจ้าเมืองแบบไม่มีเงื่อนไขเลยล่ะค่ะ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ญี่ปุ่นถูกภัยแล้งคุกคามนานหลายปี เจ้าเมืองจึงได้ออกกฎหมายว่าหากครอบครัวไหนที่มีพ่อแม่อายุตั้งแต่อายุ70 ปีขึ้นไป ลูกต้องนำพ่อแม่ไปทิ้งบนภูเขา มิฉะนั้นจะถูกประหาร ถ้าไม่ทำตามกฎหมายจะถูกประหาร เพราะว่าคนแก่เป็นคนที่ไร้ประโยชน์ ยิ่งอยู่นานยิ่งเป็นภาระ แต่พ่อแม่คิดตรงกันข้าม การตายเพื่อให้ลูกหลานได้อยู่ นับเป็นการตายที่มีเกียรติอย่างสูงส่ง ภูเขาสูงหลายที่หลายแห่งจึงเป็นหลุมศพของคนแก่ในสมัยนั้น ขึ้นไป2 คน แต่กลับมา1 คน ต่อเนื่องกันไปอย่างนี้เรื่อยมา ชาวญี่ปุ่นเรียกภูเขาเหล่านี้ว่า อุบะสึเทะ อุบะ หมายความว่าคนแก่ สึเทะ แปลว่าทิ้ง แล้วก็มาถึงวันที่แม่ของเขาอายุครบ 70 ปี ในตอนเช้าเขาเตรียมข้าว เตรียมสานตะกร้าสำหรับใส่แม่ของเขา ทุกอย่างพร้อม เขาก็อุ้มแม่ใส่ในตะกร้า แบกขึ้นหลังและออกเดินทางแต่เช้าไปยังภูเขาสูง ชายหนุ่มกำลังปีนเขาที่สูงขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นเรื่อยๆ แม่ของเขาก็มองเห็นท้องฟ้ากำลังมืดลง แม่ของเขากลัวว่าถ้ามืดแล้วลูกชายของเขาจะหลงทาง ลงจากเขาไม่ได้ แม่ของเขาเลยยื่นมือไปหักกิ่งไม้ตามทางที่เดินมาตลอดทาง เพื่อให้ลูกชายของเขากลับบ้านได้อย่างปลอดภัย ความคิดของแม่ เมื่อเวลาที่แม่ต้องจากกันแล้ว แม่ของเขาได้บอกลูกชายว่า ลูก ตอนที่เราขึ้นมาบนเขา แม่ได้หักกิ่งไม้ไว้ตลอดทางเลย ให้ลูกสังเกตรอยไม้ที่แม่ รอยไม้หรือกิ่งไม้ ที่แม่หักไว้ตามทางที่เราขึ้นมาตอนแรก แล้วลูกก็จะไม่หลงทางบนภูเขากลับบ้านโดยปลอดภัย ลูกชายได้ยินแบบนั้น สายตาก็มองเห็นมือแม่ที่มีแต่เลือดและรอยขีดข่วน ลูกชายหลั่งน้ำตาออกมากลั้นเอาไว้ไม่ไหว เขาจึงไม่ยอมทิ้งแม่ไว้บนภูเขา เขาจึงอุ้มแม่ใส่ในตะกร้า แบกลงมาจากเขาและซ่อนแม่ไว้ในยุ้งฉาง เพื่อไม่ให้ใครเห็น ถ้ามีขุนนาง หรือถ้ามีใครเห็นเขาจะโดนประหารชีวิตนั่นเอง หลังจากนั้นเจ้าเมืองก็มีประกาศปริศนาไว้สองอย่าง สองข้อว่า ถ้าใครแก้ปัญหาสองข้อนี้ได้ จะขออะไรก็ได้หนึ่งอย่าง ข้อแรกก็คือให้ร้อยเส้นไหมลอดผ่านเปลือกหอยสัง ข้อ2ให้ฟันเชือกจากขี้เถ้า ผ่านไปหลายเดือนหลายวันก็ยังไม่มีใครทำได้ ลูกชายเขาจึงเอาปริศนานี้ไปเล่าให้แม่ ของเขาที่ซ่อนไว้ในยุ้งฉางฟัง แม่ของเขาก็ พอได้ยินเรื่องที่ลูกเล่ามา แม่ก็ยิ้มแล้วบอกลูกชายว่าให้ทำแบบนี้ ปริศนาข้อแรก ให้ผูกเส้นไหม กับขามด แล้วจับมดไปใส่ในเปลือกหอย แล้วให้โรยน้ำตาลจุดเทียนอีกด้านของเปลือกหอย มดได้กลิ่นน้ำตาลและเห็นแสงเทียนก็จะพยายามดิ้นออกไปอีกด้าน ปริศนาข้อ2แม่บอกให้ลูกชายฟันเชือก ปั่นมาแล้วเอาไปเผาให้ไหม้เป็นถ่าน ขี้เถ้าจะมีรูปทรงเหมือนกับเชือกอยู่แบบนั้น แล้วลูกชายของเขาได้นำเรื่องปริศนาของ สองข้อนี้ไปบอกเจ้าเมือง เจ้าเมืองก็บอกว่าเจ้าเก่งมาก ที่สามารถแก้ปริศนาของสองข้อนี้ได้ เจ้าเมืองจึงบอกว่าแล้วเจ้าจะขออะไรก็ได้มาหนึ่งอย่าง แก้วแหวนเงินทองข้าให้ได้ หมด แต่ลูกชายของเขาไม่ต้องการอะไร นอกจากให้แม่เขาได้อยู่ด้วยกัน ลูกชายของเขาบอกเจ้าเมืองว่าที่แท้คนที่แก้ปริศนาสองข้อ ลูกชายของเขาบอกเจ้าเมืองว่าที่แท้คนที่แก้ปริศนาสองข้อนี้ได้ก็คือแม่ของเขา เจ้าเมืองจึงเลื่อมใสในภูมิปัญญาของคนชรา และได้ตัดสินใจยกเลิกกฎหมายไม่ให้ทิ้งพ่อแม่ตั้งแต่นั้นมา ลูกชายกับแม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดมา ตำนานเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่าความรักของพ่อแม่ที่มีแต่ให้ มันยิ่งใหญ่กว่าจะหาอะไรมาเทียบ หากใครบอกว่าไม่สามารถดูแลพ่อแม่ได้ จะด้วยเหตุผลใดก็ตาม เรื่องนี้เป็นคติสอนใจได้อย่างดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ เราต้องรักท่านเพื่อตอบแทนท่านเมื่อยามแก่เฒ่า ตำนานอุบาสึเกะเป็นเรื่อง ราวที่ชาวญี่ปุ่นส่วนใหญ่รู้จักกันดี แต่คนทั่วไปได้ยิน เรื่องนี้จากภาพยนตร์เรื่อง Ballad of Narayama ถ้าชอบ คลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ไปให้คนที่เรารักได้ชมด้วยกัน แล้วก็กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณ มากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ และขอขอบพระคุณ ภาพจากอินเทอร์เน็ต และเรื่องราวจากภาพยนตร์เรื่อง Ballad of Narayama ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ